นี้จะเป็นดอกสีม่วงนะคะเพื่อนๆ ฝักยาวทางโน้นจะเป็นสีขาวนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นสีม่วง ดอกสีม่วงสวยนะคะ นี่ดอกสีม่วงสวย สวยนะคะ
นี่ทางนี้เป็นพันธุ์ของ พระเจ้าอยู่หัวครับ
พันธุ์เขามีชื่อพันธุ์ด้วยเหรอคะ
เห็นเขาบอก
เออ นี่ไง
ลายกับสีม่วง
เป็นสีม่วงๆอ่ะ เป็นสีแบบนี้เขาเรียกว่าถั่วอะไรเหรอคะ สีอะไรเหรอคะ ถั่วอะไรเหรอคะ
เป็น ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นของพระราชทานของในหลวงนะ
อ๋อ พันธุ์พระราชทาน
พระราชทาน
อ๋อ พันธุ์พระราชทานของในหลวง
มาตอนนั้นเลยเก็บเอาไว้
อ๋อ
ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ปีที่แล้วไม่ได้ปลูกเนาะ
ที่แล้วปลูกครับปลูกตลอด
อ๋อ
แต่มันจะ
ไม่ได้
ช่วงไม่มีน้ำ
ตัวนั้นดอกสีขาวตัวนี้ก็จะดอกสีม่วงแสดงว่าไปเป็นกับพันธุ์จริงๆนะคะเนาะ
สีม่วง
อ๋อ โอ้วันนั้นไม่เดินมาทางนี้วันนั้นเดินอีกมุมโน้น
มี สามสีมีลาย
ค่ะมีลาย
กับสีม่วงกับธรรมดาเขียวธรรมดา
นี่ก็จะเป็นลาย
ปกติมันมี4,000
สีพันธุ์
เขี้ยวงูก็มี
เขี้ยวงูแบบไหนคะ
แบบยาว
ตัวข้างๆนั้นใช่ไหมคะ
ไม่อยู่ฝั่งนี้นะครับที่มันยาวกว่าเพื่อน
อ๋อ นี่อยากจะรู้นี่ชื่อของพันธุ์อะพันธุ์
ตัวนี้ผมยังไม่รู้เหมือนกันนะ ลายทหาร <laughs> ลายพรางทหารมั้ง
ลายพรางถั่วลายพรางเนาะ
ครับ ของพระราชทาน
เนี่ยเก็บได้แล้วเนาะนี่ประมาณนี้เก็บได้ถ้าเก็บ กว่านี้ก็จะเป็นบวมๆเนาะ
ก็เก็บ บ้านเราเขาชอบบวมๆก็เลยเก็บบวมๆให้เขาครับ
เอาเหรอคะ บวมๆนี่เราต้องใช้ในการซุปนะอร่อยแต่ถ้าว่าจะไปทำผัดทำแกงหรือว่าทำผัดหรือว่าทำอะไรเนี่ยก็จะต้องเลือกประมาณนี้แหละ
เขาจะเอาไปตำนะ
เลือกตัวประมาณนี้แหละ แต่บ้านเราใช่อยู่ชอบกินบวมๆ แต่บวมๆเนี่ยถ้าเป็น วายก็จะใช้เอาไปซุปนะคะต้มซุป เพราะว่าเวลาที่โขลกแล้วอู้สวยมากเลยทางนี้นี่ทางนี้ยังไม่เก็บเลยเนาะ
เก็บแล้วครับ
โอ้เก็บแล้ว
พรุ่งนี้อาจจะเก็บอีก
พรุ่งนี้เก็บแน่นอน เพราะว่าเห็นแซมกันเยอะอยู่ อันนี้ก็จะเป็นถั่วอีก พันธุ์พระราชทานนะคะเพื่อนๆแต่ชื่อนี่ ท่านยังจำไม่ได้เหมือนกันว่าชื่ออะไรนะคะดูว่าถ้าเป็นลายทหารก็เป็นลายพรางก็แล้วกันนะคะถั่วลายพราง <laughs> โอ้ยทางนี้ดกมากเลยนะคะ ก็จะเป็นส่วนถั่วอยู่สี่ประเภทนะคะ จะเป็นถั่วเขี้ยวงูถั่วลายพรางถั่วสีแดงๆอะไรถั่วอะไรไม่รู้เนาะ ถั่วอะไรก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เจ้าของเพื่อนก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเพื่อนก็ เนาะเยอะแยะจำอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้ทำเกษตรอย่างเดียวนะคะก็อาจจะ จำเลอะเลือนบ้างแหละ นี่ก็ได้ผลดีเลยนะคะ ดอกถั่วพวกนี้จะเป็นดอกสีม่วงนะคะเพื่อนๆ ฝักยาวทางโน้นจะเป็นสีขาวนะคะแต่ตัวนี้จะเป็นสีม่วงดอกสีม่วงสวยนะคะ นี่ดอกสีม่วงสวย สวยนะคะ ก็คอยชมอีกครั้งนะคะหลังจากที่ฉีดบำรุงดอกแล้ว ว่าดอกจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อ๋อสวยงามมากเลยนะคะ มองทางนู้นไปนะคะ เพื่อนๆมองทางนู้นไปนะคะ สีของถั่วนะคะเพื่อนๆซึ่งจะมีความเข้มเนาะ ซึ่งจะมีความเข้ม นี่ดกมากเลยนะมุมนี้บอกดกมากเลยนะคะ